ชวนดูหนังปิกนิกแบบคูลๆเทศกาลหนังสวนโมกข์ สำหรับกิจกรรมสวนโมกข์กรุงเทพ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ปิดท้ายกิจกรรม ในเดือนมีนา ไปด้วยกันกับเทศกาลหนังสวนโมกข์ เชิญชวนทุกคนชมภาพยนตร์สามเรื่อง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ท่ามกลางบรรยากาศในสวนด้วยกัน เริ่มจาก เย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม กับภาพยนตร์เรื่อง แผน เจ็ดสิบห้า วันเลือกตาย ชวนดูและพูดคุยกันโดยอิสระ ฮาตะ อาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ สื่อและนักข่าวการอิสระ และคุณกวง ณัฐนันท์จาก The Matter สำหรับเย็นวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม มาชมภาพยนตร์เรื่องเกรียนไมล์ ปาฏิหาริย์แดนประหาร ชวนดูและพูดคุยกับคุณฟาโรห์จาก The Common Thread และคุณกวง ณัฐนันท์ The Matter สำหรับเย็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พบกับภาพยนตร์เรื่อง Interstellar ทะยานดาวกู้โลก ชวนดูและพูดคุยกับ คุณณณภัทรและคุณกวง ณัฐนันท์จาก The Matter ภาพยนตร์ทุกเรื่องจะเริ่มฉายเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ ลานโพธิ์ สวนโมกข์กรุงเทพ ซึ่งบริเวณใกล้ๆกับ พายคายักและปั่นเรือเป็ด อย่าลืมนะครับ ลงทะเบียนก่อนร่วมงานตามลิงก์ด้านล่าง สำหรับข้อแนะนำในการที่มาชมภาพยนตร์ แนะนำให้เตรียมเสื่อ เก้าอี้แคมปิ้ง เพื่อมานั่งชิลๆในสวน อย่าลืมเตรียมขนมป๊อปคอร์นมานั่งทานกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน ในเทศกาลหนังสวนโมกข์